กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญธรรมสมิทธิพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะก็ หนึ่งในสมาชิกทีมสานพลังวันนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องนะคะที่เข้าค่ายนะคะรุ่น13ทุกท่าน ก็พี่ปิ๋วเข้ามาวันนี้ก็มาเหมือนกับว่าเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าช่วงนี้ โควิดระบาดนะคะเยอะทุกหย่อมหญ้าที่บ้านตอนนี้ก็ต้องกักตัวกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าลูกชายก็ติดเหมือนกันนะคะลูกชายคนโตติดจากที่ทำงานเนาะ นะคะแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันแต่เราก็ไม่ได้กังวลหรือทุกข์ร้อนอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็กักตัวนะคะเราก็ดูแล ก็มีความรู้สึกว่าก็ดีนะธรรมะจัดสรรเมื่อไหร่ที่เราเริ่มจะลืมๆนะคะหรือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มจะมีความรู้สึกว่าเราไม่กลัวหรอกตั้งแต่ต้นเนี่ยเราไม่กลัวนะคะเพราะพี่ปิ๋วเป็นคนที่ไม่กลัวเข็ม3ก็ไม่ไปบูท <laughs> นะคะไม่คิดจะไปฉีดจะอะไรเขาก็ตุ้นกันเข็ม3เข็ม4บางคนจะตุ้มเข็ม5ก็ยังติดเลยนะคะเพราะนั้นเข็ม3ก็คืออย่างนั้นแหละนะคะมันอยู่ที่ใจเรานะอยู่ที่ภูมิต้านทาน นะคะทั้งหมดทั้งมวลถ้าใจเราไม่กลัวแล้วเราสร้างภูมิต้านทานให้ดีแต่พอลูกชายติดมันก็หวั่นไหวเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เหมือนเส้นผมบังภูเขาอะนะคะไม่กลัวใจกลัวว่าไม่กลัวแต่พอลูกติดปุ๊บมันก็หวั่นไหวนิดหน่อยแต่อีกใจนึงคิดว่าโอ้ดีแล้วเขามาทดสอบให้เราได้ทดลองวิชาอีกแล้วเพราะกลัวเราลืม <laughs> นะคะกลัวเราจะลืมนะคะในการที่จะพึ่งตนยังไงนะคะช่วงนี้ก็ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งคุณแม่คุณลูกคุณพ่อก็ถอนพิษกันอุตลุดนะคะแล้วก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็โอเคนะคะ เราก็ใช้แบบผสมผสานนะคะทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็ใช้ในแพทย์ทางเลือกของท่านอาจารย์ด้วยนะคะพี่ปิ๋วเองก็ทานยาแพทย์แผนไทย นะคะแล้วก็ลูกชายนะคะตัวต้นเรื่องก็ให้ยาแพทย์แผนไทยเหมือนกันแล้วก็ ยาที่ให้นะคะก็จะเป็นยาตำรับ นะคะแล้วก็ ใช้กระบวนการของการถอนพิษนะคะอย่างน้อยการดีท็อกการอบตัวการใช้น้ำสมุนไพรในตัวนอกตัวเนี่ยนะคะซึ่งมันก็เป็นตัวตอบโจทย์ให้เราได้เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่บิวเองเนี่ยนะคะอาการที่จากที่ เริ่มแรกๆนะคะพอเรารู้ว่าลูกติด แต่เราก็ไม่ได้แพลนเน็ตนะเพราะว่าช่วงนั้นเราก็อยู่นอกบ้านนะคะไปต่างจังหวัด ไปงานศพเพื่อน ก็กลับมาก็มีอาการเหมือนกันนะคะมีอาการเริ่มแสบตาเริ่มเจ็บคอ นะคะซึ่งถามว่าเราก็ระแวงว่าติดหรือเปล่าวะ <laughs> มีความรู้สึกว่าเฮ้ยติดแล้วเปล่าวะ นะคะแต่กลับมาบ้านเราก็เริ่มถอนพิษเลยนะคะเริ่มถอนพิษแล้วก็เริ่มทานยาเลยนะคะแล้วก็ถอนพิษมาตลอดแล้วก็ใช้กลับตัวนะคะเพราะนั้นใจที่ไม่กลัวนะคะเรามองว่าเขาเป็นโรคตอนนี้จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นละต่อให้ มีการกลายพันธุ์ของเชื้อนะคะว่าจะเป็นพันธุ์ไหนมาก็แล้วแต่แหละนะแต่ถ้าใจเราไม่กลัวแล้วเราถอนพิษเราพึ่งตัวเองได้ นะคะมันก็ทำให้ภูมิต้านทานเราขึ้นมานะคะอย่างน้อยเมื่อใจไม่กลัวนี่แหละจะทำให้ภูมิต้านทานเรามันไม่ตกเพราะจิตเรามันไม่ตกตามนะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการของการดูแลตนเองนั้น นะทุกคนเรียนรู้มาแล้วนะคะอย่าเอาความรู้นั้นเก็บไว้ เมื่อโรคมาเยือนนั่นคือบททดสอบของเราแล้วแหละนะคะว่าเราจะใช้วิชาที่เราได้เรียนมานั้น ช่วยเหลือตัวเองได้มากแค่ไหนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะตอนนี้พี่ผิวก็หลั่นล้าและไม่มีปัญหานะคะพอดีคุณไก่ยกมือเนาะเดี๋ยวให้เวลานี้กับคุณไก่ต่อนะคะเชิญน้องผักบุ้งค่ะ
ค่ะพี่เบียวขอบพระคุณค่ะ ผักบุ้งก็สูดน้ำมันเขียวทุกวันแหละเพราะว่าทดสอบดูว่าเอ๊ะจมูกเรายังได้กลิ่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าน้ำมันเขียวก็มีฤทธิ์นะคะในการ ฆ่าเชื้อได้นะคะสูดเข้าไปลึกๆนะคะ <laughs> ค่ะตอนนี้ยังปลอดภัยดีอยู่นะคะ